เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟ PVP เนาะตอนนี้ก็เป็น part ที่ห้าแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้ทำ <laughs> ต่อมาอ่าหยุดที่ part ที่สี่นะครับผมตอนนี้ก็เป็น part ที่ห้าเนาะตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายบ้านกลับไปกลับมาหลายจุดนะครับผมเพื่อจะหาที่เหมาะๆในการฟาร์มแล้วก็เอาของไปขายเนาะเพราะว่าสำหรับเซิร์ฟ PVP อ่ะมันต้องอันตรายมากๆแล้วผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ก็สำหรับเราก็ต้องอ่ายังอ่าเวลไม่ตันนะครับผมก็คงต้องอ่าหลบไปก่อนนะครับผม <laughs> หลบผู้คนไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฆ่าเรานะครับผมอ่ะ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมว่าจะฟาร์มไส้เดือนเอาไปขายแล้วก็ไปซื้อลูกแก้วนะครับผมเพราะว่าเราฟาร์มไปเราจะแบบว่ามีคนมาเราจะได้บินหนีเลยเนาะถ้าเราไม่มีสัตว์ขี่หรือว่าเป็นพวกอ่าสัตว์ที่มันบินได้เราจะเสียเปรียบนะครับผมในการอ่าโดนโจมตีนะครับผมเดี๋ยวหาฟาร์มไส้เดือนไปขายก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไส้เดือนมันค่อนข้างที่จะขายดีเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะฟาร์มไส้เดือนไปฝั่งนี้บ้างนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะมีบ้านคนเยอะนะผมแถวนี้เนาะเราก็ต้องพยายามที่จะไปหาจุดที่มันอ่าค่อยไม่ไม่ค่อยมีคนจะฟาร์มกันนะครับผมนะ ทีนี้ผมก็เลยเลือกมาตรงอ่าจุดใต้นี้ตรงนี้นะผมนะประมาณช่วงนี้นะครับผมนะทำการย้ายบ้านมาเพราะว่าเดี๋ยวไปอยู่อ่าตรงจุดคนเยอะๆเดี๋ยวจะโดนตุ๋ยได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเก็บไส้เดือนไปขายที่ตลาดเลยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะซื้อนกแก้วราคาน่าจะไม่แพงเนาะ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเอาไส้เดือนไปขายเนาะ เดี๋ยวผมเอาไส้เดือนมาเก็บไว้แล้วรอบนึงนะครับผมตัวนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วเดี๋ยวผมจะว้าไปขายไส้เดือนก็แล้วกัน ตอนนี้ก็ไส้เดือนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมนะ หวังว่าในเขต <laughs> ในเขตร้านค้าจะยังไม่มีคนตุ๋ยเราได้นะครับผมนะ ถ้ามีคนฆ่าเราได้นี่ก็โอ้โหสุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวจะเก็บของไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บของไว้เนาะเดี๋ยวค่อยไปขายของที่ร้านค้านะครับผม อ่ามีอะไรบ้างที่ผม ตัวนี้น่าจะตกนะรู้สึกว่ามันน่าจะตก แล้วก็เอาของไปขายเราไม่จำเป็นต้องเอาไปเยอะนะครับผมเผื่อแบบว่า <laughs> ตรงร้านค้ามันมีคนฆ่าเราได้เนาะ ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเขาฆ่าเราได้หรือเปล่านะครับผมตรงจุดร้านค้าเนาะ เดี๋ยวก็กันไว้ซะก่อนเนาะเก็บของไว้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวจะ อ่าไปขายของเลยก็แล้วกันแล้วก็จะเอาของไปขายด้วย มีอะไรบ้าง คงจะเป็นในส่วนของ แร่ไหมแร่ไม่เอาเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาดินดีกว่าดินไม่ได้ใช้นะครับผมนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเดี๋ยวมีมีแร่เอสป่ะ เอ่อซี่โครงเรามีเยอะอยู่หน่อไม้เราไม่ได้ใช้เนาะหน่อไม้เอาไปขายเนาะแล้วก็จะเป็นดอกไม้ไอ้นี่ เอาแร่เอสไปขายด้วยแล้วก็เรซินนะครับผมอ่ะจะเอาไปขายแค่อ่าแค่นี้พอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปขายก่อนเผื่อจะมีคนตุ๋ยเราได้ <laughs> ไม่รู้ว่าเขตร้านค้าจะมีคนตุ๋ยเราได้หรือเปล่านะก็ไม่รู้นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีการไล่ตีกันอยู่ที่เสาอยู่นะ เราต้องรีบอะรีบวิ่งขึ้นไปที่ร้านค้านะ โอเคเรากดวาร์ปไปที่ร้านค้าอ่าตรงจุดที่น่าจะ อ่าไกลคนที่สุดคงจะเป็นร้านค้าตัวนี้นะครับผม อ้าวชิบหายละอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะมีคนมาฆ่าซะหรอก โอเคแล้วก็ไปดูราคานุกแก้วด้วยนะครับผมเพราะว่าเราจะซื้อนุกแก้วแล้วเนาะ เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะอ่า ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับผม <laughs> ต้องแบบว่าฟาร์มแล้วแบบว่ามีคนมาเนี่ยเราก็บินหนีได้เลยใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันบินหนีไม่ได้นะเราต้องพยายามที่จะเดินหลบนะครับผมอ่ะโอเครีบๆมีคนฆ่าเราได้ไหมเนี่ย โอเคเราต้องรีบขึ้นไปที่ร้านค้านะครับผมก่อนเขาจะฆ่าเราเนาะ โอเคมา นี่ไงมันจะมีคนมาดักฆ่าที่ร้านค้านะครับผมนะ ก็ต้องรีบนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมาขายของเลยก็แล้วกัน มาดูเรซินเขาขายกันเท่าไหร่ขายกันที่สิบเจ็ดเหรอ สิบเจ็ดแล้วก็ขายสิบเจ็ดนะครับผม สิบเจ็ด ตัวนี้ก็ขายกันยี่สิบใช่ไหมแล้วก็สิบเก้า โอเค แล้วก็จะเป็นในส่วนของดินเขาขายกันเท่าไหร่ขายที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็หนึ่งไปนะครับผม โอเคกดไปแล้วก็ดินอีกรอบหนึ่ง ขายกันที่หนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าเราก็ลบข้างหลังออกนะเพื่อของเรามันจะอยู่ข้างหน้านะครับผมอ่าหน่อไม้ หน่อไม้ทำไมถูกจังเนี่ย ขายไปเก้าเหรอ โอเคขายไปเลยก็แล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว หรือว่าในอนาคตอาจจะได้ใช้เนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแร่เอสขายอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยว มีช่องขายปะเนี่ย ตัวนี้ขายเท่าไหร่ หกสิบเลยเหรอ ตัวนี้งั้นผมจะขายไปที่ประมาณ อ่าเขาขายไปหกสิบผมจะขายไปห้าสิบห้าพอ อ่าหวังว่าเราจะได้ขายเนาะ โอเค ส่วนไส้เดือนนะครับผมอ่าชิบหายละ ไส้เดือนทำไงวะ งั้นขายไส้เดือนก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวดินมันค่อนข้างที่จะราคาถูกเนาะเดี๋ยวขายไส้เดือนไปก่อนนะครับผม ตัวนี้โอ้โหยิ่งถูกเข้าไปใหญ่ ผมจะขายไปที่ห้าเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะราคาถูกเนาะของเขาตั้งไว้อะ คือถูกเกิน โอเคขายไปที่ห้าไส้เดือนขนาดใหญ่ขายไปห้าเหมือนกัน โอเคขายไปห้า แล้วก็ห้า ห้าอะไรเมื่อกี้ห้าสิบใช่ไหม เออห้าสิบ ห้าแล้วก็ห้าสิบนะครับผม แล้วก็ห้าแล้วก็สี่สิบเก้าดิห้าสิบเหมือนกันแหละ โอเคแล้วก็จะเป็นไส้เดือนขนาดเล็กนะครับผมก็ขายอยู่ที่สี่ สี่กับ ขายกันที่สี่ หน่อไม้ผมมันน้อยเกินไปมันกลัวไม่ได้ราคาเดี๋ยวจะขายสิ่งที่มันได้เยอะๆไปก่อนนะครับผมสี่เท่าไหร่ สี่สามสิบนะครับผมอ่าสี่สามสิบ สี่สามสิบห้าไปเลยเอ้าสามสิบห้า โอเคนะครับผม เราก็มาดูราคาของนกแก้วกันเลยนะครับผม ว่านกแก้วมันราคาเท่าไหร่ตอนเนี้ย ก็ราคาอยู่ที่ประมาณห้าสิบทองนะครับผมอ่าขายแป๊บๆก็น่าจะได้ประมาณห้าสิบทองแหละเนาะ โอเคนะผมแล้วก็วาร์ปกลับบ้านกันเลยก็แล้วกันเดี๋ยวไปฟาร์มของต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปจับสัตว์นะ ผมวางแผนว่าจะไปจับอ่าเจ้าม้าสีฟ้านะครับผมแล้วก็นกกระจอกเทศด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูว่ามีครบหรือเปล่านะครับผม โอเคต้องมาต้องรีบเข้าบ้าน <laughs> มาปุ๊บต้องรีบเข้าบ้านทันทีนะครับผม ปิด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 โอเค โอเคนะผมแล้วก็มาดูวัตถุดิบกันเลยก็แล้วกันเนาะ ปลาปักกระเป้าปลาปักกระเป้า เราเก็บไว้ตรงไหนเนาะ โอเคมีเจ็ดตัว แล้วทำไมมันใช้แปดตัวทีนี้จบเลย ผมต้องไปหาปลาปักกระเป้ามาหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวผมต้องทำอาหารมันทิ้งไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะ โต๊ะอาหารอยู่ตรงนี้ มันใช้เป็นปลาปลากระเป้านะครับผมแล้วก็ถุงข้าวโพดถุงข้าวนะครับผมก็จะเป็นอาอาหารของ อ่าม้าสีฟ้านะครับผมอ่าเราจะคราฟไปให้หมดเลยก็แล้วกันนะครับผมมันใช้อยู่ที่ประมาณเจ็ดแพ็คหนึ่งตัวเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ อ่าแปดพอดีหรือเปล่าน่าจะแปดพอดีแหละนะแต่ว่าก็ต้องไปหาปลาปลากระเป้าอีกหนึ่งตัวไม่รู้ว่าจะไปตกที่ไหนไง โอเคเราเพิ่มมาหนึ่งรายการ อ่าใช้หมด โอเคแครอทเรามีสามลูกนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มแครอทกันก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมาทำอาหารนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ไส้เดือนเราเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะโอเคผมจะเดินไปฟาร์มแครอทไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะอ่า ไปตกอ่าปลาริมทะเลดูนะครับผมเผื่อมันจะได้ปลาปักเป้านะ โอเค โอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตกดูนะครับผมเราจะได้ปลาปักกระเป้าหรือเปล่าเนาะ อ่าตอนนี้เราก็ได้ขายของแล้วนะครับผมก็ขายอ่าได้ห้าทองนะครับผมขายอะไรวะ ขายได้ห้าทองนะครับผมนะก็เหลืออีกประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าทอง <laughs> ค่อนข้างที่จะเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราลองมาตกดูว่าจะได้ปลากระเบนหรือเปล่า ตัวนี้เป็นปลาปลาขอนะครับผมอ่ะปลาขอ ปลาชะโดนะครับผมอ่ะ โอเค เดี๋ยวจะลองตกดูน่าจะไม่ได้หรอกริมทะเลอ่ะ ถ้ามันได้อ่ะมันมันได้แล้วแหละนะครับผมถ้ามันส่วนมากถ้าได้ปลาแบบนี้มันจะไม่ได้ ปลาปลากระเป้านะครับผม นั่นไงได้ปลานี้มาด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาน่าจะราคาดีนะปลาไอ้นี้เนี่ย ได้ปลาสีชมพูมาด้วยหนึ่งตัวนะครับผม ส่วนมากมีแต่สาหร่ายน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาแครอทก็แล้วกันเนาะแล้วไปจับนกกระจอกเทศนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มไส้เดือนไปด้วยเลยก็แล้วกันโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันเลยก็แล้วกันเนาะ มันใช้เป็นถุงแครอทนะครับผมแล้วก็ถุงอ่าข้าวนะครับผมมาผสมเป็น อ่าอาหารของนกกระจอกเทศนะครับผมมันก็ใช้ประมาณสิบแพ็คนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะวางลงเลยก็แล้วกันนะครับผมถุงข้าวโพดโอเคจัดไป อ่าได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะคาบไว้สักสิบถุงนะครับผมแล้วก็ไปจับ อ่านกกระจอกเทศกันเลยนะครับผมนะจะคาบทิ้งไว้เลยให้มันเป็นสิบเอ็ดนะเผื่อด้วยนะครับผม โอเคได้มาครบแล้วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บของไว้นะครับผมตอนนี้ได้มาสิบเอ็ดแล้วนะครับผมก็น่าจะพอแล้วเนาะ โอเคนะผมเดี๋ยวเราก็มาคราฟแล้วก็รีบไปกันเลยเดี๋ยวโดนอ่าตุยนะครับผมนะ รีบคราฟเร็ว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 เป็นอานนะครับผมทำอานเพื่อจับขี่นะครับผมอ่ะโอเครีบไปกันเลย มันน่าจะอยู่ราวๆฝั่งนู้นนะครับผมนะ ขายอะไรอีกวะเนี่ย ได้มาอีกสองทองนะครับผมวันนี้เราก็ได้มาประมาณสิบกว่าทองแล้วนะครับผม <laughs> สิบกว่าทองแล้วนะ เดี๋ยวเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเดี๋ยวเราเอาไส้เดือนไปขายอีกเพิ่มเติมนะครับผมน่าจะได้เนาะ เดี๋ยวไปจับนกกระจอกเทศให้เสร็จซะก่อนนะครับผม เราจะได้ขี่นกกระจอกเทศทีเบื่อม้านี้แล้วนะม้านี้มันจะวิ่งช้าเนาะ มันวิ่งเท่าไหร่วะผมยังไม่ได้ดูเลยลืม น่าจะช้ามากๆเลยแหละนะ วิ่งอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันวิ่งเร็วเพื่อนๆก็สามารถเอาคาถาใส่ด้วยนะครับผมนะ คาถาเพื่อให้มันวิ่งเร็วนะครับผมนะ โอเคน่าจะอ้อมไปฝั่งนู้นนะ อ่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับผมให้เขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ โอเคนะครับผมแล้วก็เสกใส่พื้นดิน มันเหมือนจะมีละอองน้ำแข็งขึ้นมานะผมแล้วก็จะอ่าวิ่งเร็วนั่นเองเนาะ โอเคอู้ไส้เดือนเยอะว่ะ เห็นกองไส้เดือนแล้วมันไม่ได้อะมันต้องเก็บอะ อ้าว แล้วใครมาฆ่าน้องไปเนี่ย น้องตายไปแล้วนะครับผมตอนนี้น้องตายไปแล้วนะครับผมน่าจะมีคนมาฟาร์มน้องไปเนาะเพราะว่ามันค่าตีอ่ะมันจะได้เป็นนกกระจอกเทศสีชมพูนะครับผมนะถ้าเราตีมันตายอ่ะมันมีโอกาส drop นะ จุดเกิดของน้องก็น่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะเพราะว่ามันมี เตียงคนเยอะมากเลยเพื่อจะมาเฝ้าน้องเกิดนะครับผมนะ โอ้น่าเสียดายอะ โอเคงั้นเราก็ อ่าจับอันนั้นต่อเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะ จับเจ้าอ่าหมาป่านะครับผมหมาป่าสีแดงเนาะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มอ่าเนื้อพื้นหลังสีเขียวนะครับผมฟาร์มได้จากหมาป่าตัวนี้เลยหรือว่าจะเป็นอ่าหมีนะครับผมหมีตัวสีฟ้าหรือว่าตัวสีน้ำตาลนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมต้องการประมาณสิบสี่ชิ้นนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะอ่าอยู่ที่บ้านน่าจะถึงประมาณ สี่ห้า ชิ้นนี่แหละนะ เดี๋ยวจะฟาร์มให้ครบก่อนแล้วก็กลับบ้านกลับมาจับใหม่เลย เพราะว่า น <laughs> กกระจอกเทศของเราไปแล้วนะครับผมโดนตุ๋ยไปแล้ว โอเคมันค่อนข้างที่จะ drop ยากนิดนึงนะ บางครั้งก็ไม่ drop บางครั้งก็ drop นะ หรือว่าตีกับกิ้งก่าก็ได้นะครับผมกิ้งก่าก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ากิ้งก่ามันเลเวลน้อยไงมันเลเวลแค่ อ่าเลเวลอ่าสิบแค่นั้นเองนะครับผม มันมีวิธีได้เยอะอยู่นะครับผมวิธีฟาร์มอะเนื้อพื้นหลังสีเขียวแบบนี้อะเออ มาเจอน้องเต่ายักษ์นะครับผมน้องเต่ายักษ์อยู่คนเดียว เหงาเหงา เดี๋ยวเราโอเคน่าจะครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ warp กลับบ้านนะครับผม warp กลับบ้านแล้วก็อ่ามาจับหมาป่านะครับผมนะ พอมีช้างแมมมอธด้วยนะครับผม <laughs> คือพวกนี้เราน่าจะตีอ่าคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตีอ่าตัวนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะผมน่าจะได้สัก ชิ้นนะนะเนื้อน่ะ คือหมาป่ามันไม่ค่อยจะได้นะนานๆทีแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเวลใหญ่เนาะ เวลใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยจะได้ด้วยเสียเวลาเราไปตีกับกิ้งก่าดีกว่ากิ้งก่าเวลสิบนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเราเจอคนนะท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะเขาน่าจะไม่อยู่หรือเปล่านะเพราะว่าเขาวิ่งไปติดหินนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่าไปตบเขานะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เฮ้ย ไม่ใช่นะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะโอเคเขาเมื่อกี้เขาทำไมเหมือนเหมือนจะติดนะนะ คือโอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับบ้านเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเก็บไส้เดือนไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็อ่าไปคราฟกันเลยเนาะก็น่าจะครบแหละสิบสี่ชิ้นไหมเออตัวนี้สิบแปดเลยฮะ เหลือกินเลยแหละนะ ใช้เป็นอ่าซี่โครงแกะนะครับผมแล้วก็จะเป็นเนื้อคุณภาพนะครับผมก็ว่าเนื้อพื้นหลังสีเขียวนั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะคราฟเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปจับนะครับผมเพื่อจะได้วิ่งเร็วนะตัวนี้มันวิ่งช้านะ ตัวนี้มันค่อนข้างวิ่งช้านะครับผมอ่ะโอเคไปจับเลยก็แล้วกัน โอเคได้อาหารหมาป่ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะอ่าคาบไปเท่าไหร่นะมันใช้สิบสี่ใช่ไหม คาบไปหนึ่งแล้วเราก็คาบไปสิบสามนะครับผม แล้วก็คาบไปสักสิบสามนะครับผมอ่ะโอเค โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสิบสี่ถุงเลยแฮะทำไมเยอะจังวะ ได้มาสิบสี่ถุงนะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บเนื้อพื้นหลังสีเขียวไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะ ไปตีต่อเลยนะครับผม โอเคเก็บเก็บเก็บ เก็บแล้วก็เต็มแล้ว สงสัยต้องทำตู้เพิ่มแล้วนะตู้นี้เต็มไปหมดแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ซี่โครงปลา แล้วก็เป็นอาหารนกกระจอกเทศเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันยังไม่เห็นน้องนะครับผมนะ หนังลูกออฟ นะครับผมแล้วก็จะเป็นดิน โอเคก็น่าจะครบแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปจับกันเลยก็แล้วกันนะครับผมไป หวังว่าจะไม่มีคนนะ โอเคนะครับผม เราก็ต้องเดินทางไปประมาณฝั่งนี้ ประมาณช่วงนี้โอเคเดี๋ยวปิด พี วี พี ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขา เขาจะเห็นเราแดงๆนะครับผมเดี๋ยวว่าเฮ้ยอันนี้มันพร้อมบวกนี่หว่า <laughs> อันนี้มันพร้อมบวกนี่หว่าแล้วก็บวกเลย โอเคเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปนะครับผม โอ้ยผมลืมอ่ะผมลืมถามว่าผมดาบผมจะพังแล้วอ่ะแล้วผมจะตีทันไหมเนี่ย เออลูกออฟผมก็เก็บไว้บ้านหมดนะครับผมนะโอ้ยตายแล้ว โอเคไม่เป็นไรเราจะวัดดวงนะครับผมเราจะวัดดวงเลยก็แล้วกันเนาะ หวังว่าดาบเราจะไม่พังกลางทางนะครับผมนะ ถ้าดาบเราพังนี้ก็คงต้องกลับบ้านไป <laughs> เดินมาใหม่นะครับผมอ่ะโอเคนะผมนี่ไงเจอแล้ว ต้องซิกแซกด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราต้องซิกแซกไปด้วย เดี๋ยวเราตายนะครับผมตายนี่สวยเลยนะไอ้ดาบพังนี่ไม่เท่าไหร่หรอก โอเคโดนกัดไปสองสามทีแล้วอ่ะ ค้อนตันได้ยังวะ โอเคค้อนตันได้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะฟันให้มันเลือดเหลือนิดนึงนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ป้อนอาหารไป โอเคนะครับผมเราก็จับนะครับผมมันใช้อยู่ประมาณสิบถุงนะครับผมนะ ผมเอามาสิบสี่อ่ะมันเหลือสี่อ่ะนะก็คงใช้ไปสิบถุงนะครับผมอ่ะมาดูความเร็วกันเลยก็แล้วกันนะครับผม ความเร็วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับน้ำหนักอยู่ที่ยี่สิบสี่นะผมยี่สิบสี่กิโล โอ้โหจับมาโคตรตัวใหญ่ <laughs> พอขี่แล้วทำไมมันตัวเล็กจังวะ แล้วก็ทำไมต้องวิ่งแบบนี้ด้วยเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค <laughs> ทำไมมันตัวเล็กจังอะ จับมาตัวบักใหญ่หนึ่งทำไมตัวเล็กจังวะ แต่ว่าก็วิ่งเร็วนะผมวิ่งเร็วเอาไว้เก็บไส้เดือนนะเพราะว่าน้องจะ ไม่เกะกะนะครับผมไม่เกะกะแล้วก็ไม่เทอะทะด้วยนะครับผมอ่าดีเลยนะ เจ็ดพัน นี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะอ่าเก็บไส้เดือนไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวดาบเราจะพังแล้ว เดี๋ยวเราจะตีไปก่อนนะครับผม น้องก็สามารถจับเป็นสัตว์ช่วยตีได้นะแต่ว่าก็ต้องเป็นอ่า กับดักสัตว์นะครับผมเอามาจับเนาะแล้วจะช่วยตีนะครับผมนะโอเครู้สึกว่าจะวิ่งเร็วด้วยนะวิ่งเร็วกว่าไอ้ม้าผมอีกนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวหาเพื่อนๆอยากจะมาจับก็ มาตรงจุดผมก็ได้นะครับผมมาตรงจุดผมก็ได้ ค่อนข้างที่จะอ่ามีอ่าตลอดนะครับผมเพราะว่าสามสิบนาทีมันเกิด ทีนึงนะผมนะ มันเกิดทุกสามสิบนาทีนะผมเราจับไปอ่าสามสิบนาทีก็จะเกิดอีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราตีเนื้อพื้นหลังสีเขียวไปด้วยนะผมเผื่อได้จับมาช่วยตีเนาะ โอเคนะผมสำหรับ part ที่ห้าก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวใน part ต่อไปจะไปจับอะไรก็คอยติดตามชมใน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย